สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เอ่อ เอ่อ กดเอลสุนะครับ ในโหมดสุ่มหนึ่งหนึ่งนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นฮายาเตะนะครับ ก็ spoil spoil ไว้ก่อนนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ ฮายาเตะโล่ปรมาจารย์นะครับ ก็โล่กลางๆนะครับ เริ่มเกมมาก็อัพสองให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เพราะจะได้ยิงกระสุนได้หลายๆนัดนะครับ ถ้าเจอฮายาเตะน้ำให้ออกลูกแก้วนะครับ เพราะเวลา ulti มันจะเอ่อรำเราไม่ได้เลยนะครับ อ่า ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ลูกแก้วแล้วครับ
Your scalp is mine.
ก็ ซูมไปครับ ถ้าเราซูมไม่แม่นนี่เรากดได้นะครับ นี่ซูมไม่ค่อยแม่นก็ยิงธรรมดาไปครับ แต่ระวัง skill หนึ่งมันด้วยนะครับ ผมก็ flick เข้าไปยิงปุ้งตายเลยนะครับ ตายเลยนะครับ
Is a good day to win. Your scalp is mine.
ตอนนี้ผมก็เลเวลสี่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้ ulti ได้แล้วนะครับ
No one trespasses unpunished.
ช็อตนี้ตายนะครับ ยังไงก็ไม่รอดนะครับ เพราะว่า
Hand.
ตอนนี้เขามี ulti แล้วผมก็สู้เขาไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต้องรอของนะครับ
Ready and waiting.
นี่เขาเปิดผมเดินเขาเปิดก่อนนะ ผมไม่มี damage เลยนะ แทบจะยิงเขาไม่เข้าเลยนะ ถ้าเทียบกับ damage ที่เขาทำใส่ผมแล้วนะ ก็อันนี้ควรกลับนะครับ แต่ ผมอยาก kill เขานะ ถ้าซูมโดนเมื่อกี้ก็ตายเลยนะครับ แต่ซูมไม่โดนนะครับ
Primed and ready. Your scalp is mine. Stay back.
ช็อตนี้พลาดนะ พลาดมากๆเลยนะ คือแบบ ไม่โดนนะครับ skill สองกับ skill ไอ ulti อะ ถ้าโดนก็มีโอกาสตายนะ ผมก็ตายไปนะครับ นี่ก็เกิดมาใหม่มาเคลียร์ creep ได้มูราแล้วนะ ก็เจาะเขาเข้าอยู่นะ ตอนนี้นะแรง
A hundred shots, a hundred hits.
เช็คพุ่มไปครับ เพราะเขาชอบดักพุ่มนี้นะ นี่เขาออกละ ไม่โดนนะ แต่ผมไม่แรงเท่าไหร่นะ อันนี้ก็โดนอีกหนึ่งนัด ตอนนี้ผมสามารถ shutdown เขาได้นะ เขาก็ ไม่ค่อยกลัวผมด้วยนะ ผมก็ โอกาสที่ผมจะชนะเขาก็เยอะนะตอนนี้ อันนี้ก็ตายไปนะครับเขา ก็เราก็เดินมาเก็บเลือดนะครับ ถ้าไม่เก็บเลือดก็ เดี๋ยวเขาเกิดไอ้นี่มานะ เดี๋ยวไม่ทันนะ ถ้าหิวนะ อันนี้ผมได้ป้อมด้วยนะครับ คุ้มนะ ก็เขาเร่ง speed creep ได้นะครับ
Eye of the Falcon.
เมื่อกี้ซูมไม่โดนนะครับ ก็เลยตายไปนะครับ
Lahore.
ตอนนี้ก็ รอนะครับ รอของอย่างเดียวนะถึงจะสู้ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมจะรีบจบป้อมละไอผมจะรีบฆ่าเขาแล้วจบป้อมนะครับ เพราะ late game สู้ไม่ได้แน่นอนนะ อันนี้ก็ตายอีกรอบนะครับ เนื่องจากพลาดนะครับ ตรงเมื่อกี้นะ ซูมนานไปหน่อยนะ แผ่นนี้เอลสูโดน nerf นะครับ ถ้าเราล่องหนหรืออยู่ในพุ่มก็จะเห็นแสงเลเซอร์นะครับ
Looking for the
คือโดนหนักมากๆนะครับ ใครไม่ใช่ main ฮายาเตะไม่รู้นะครับ เรื่องนี้นะ อันนี้เขาก็ใกล้ตายแล้วนะครับ
Waiting.
เฮ้ยไม่ใช่ main เอลสูนะครับ ไม่ใช่ main ฮายาเตะนะ ก็ยิงเขาโดนสองนัดปุ๊บ ถ้านี้ผมยิงธรรมดาอีกนิดนึงคือตาย เขาตายนะ อันนี้ผมเขาก็ตายนะครับ แต่ว่าผมจะเสียเลือดนะ เพราะว่าผมห่วงซูมนะครับ ผมก็จะเก็บเลือดแล้วก็จะ จบป้อมเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ